โรงเรียนเทศบาลวัดชัยชุมพล สถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา 2561 ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนเป็น 3 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรทั่วไป NP หลักสูตรพิเศษ 2 ภาษา English Program EP หลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMTP สำหรับหลักสูตรทั่วไปได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง จนเปิดทำการสอนมากว่า 122 ปี โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2551 ประสบความสำเร็จจากการจัดการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเทศบาลวัดชัยชุมพล พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม และมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดยั้งในทุกสภาพการ ทำให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลักสูตรที่ 2 เป็นโครงการห้องเรียนพิเศษหลักสูตร 2 ภาษา English Program เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้วกว่า 6 ปี ถือเป็นห้องเรียนพิเศษในโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ ให้จัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษในรายวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ สุขศึกษาและพลศึกษา ศิลปะ โดยจัดการเรียนการสอนไม่น้อยกว่า 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยการผสมผสาน การเรียนรู้วัฒนธรรมต่างชาติ และปลูกฝังการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เป็นหลักสูตรที่มีเป้าหมายชัดเจนคือ นักเรียนทุกคนได้ฝึกทักษะเป็นภาษาอังกฤษ มีความรู้ความเข้าใจ และเจตคติที่ดีในการใช้ภาษาอังกฤษอย่างสัมฤทธิ์ผล ผ่านการจัดประสบการณ์และกิจกรรมที่หลากหลายจากเจ้าของภาษาโดยตรง ทำให้นักเรียนมีความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษในระดับพื้นฐานเหมาะสมตามช่วงวัย พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นยุคแห่งการเรียนรู้สู่สากล หลักสูตรที่ 3 โครงการห้องเรียนพิเศษหลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMTP เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในปีการศึกษา 2564 มีผู้ดูแลเป็นที่ปรึกษาหลักสูตร ล้วนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังที่มีความรู้ความสามารถในเนื้อหาหลักสูตร มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย พร้อมสำหรับจัดกระบวนการเรียนรู้แก่นักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีโครงสร้างหลักสูตร วิชาพื้นฐานจำนวน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และสาระเพิ่มเติม 5 กลุ่มสาระวิชา ประกอบด้วย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี และเสริมความเป็นเลิศด้านการคิดคำนวณ ผ่านจินตภาพด้วยจินตคณิต และในปี 2565 นี้ หลักสูตรทั่วไปและ EP เปิดรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่เกิดพ.ศ. 2558 หรือนักเรียนที่จบชั้นอนุบาล 3 สำหรับ SMTP รับนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สนใจสามารถสมัครได้ทั้ง 3 หลักสูตรพร้อมกัน ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565 สามารถดูรายละเอียดและเอกสารแนบ พร้อมการสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ www.ccp.ac.th และผ่านช่องทางปกติได้ ณ โรงเรียนเทศบาลวัดชัยชุมพล ในวันและเวลาราชการ โทร 075 411 368